งัด ณ มุมเงียบๆของโรงนา มีแมงมุมตัวหนึ่งอาศัยอยู่อย่างสงบ สัตว์ต่างๆ ต่างเรียกมันว่าหมูมู เพราะไม่เคยส่งเสียง ไม่เคยยุ่งกับใคร มูมูใช้ชีวิตไปวันๆ ด้วยการชักใยบนขื่อหลังคา แล้วนั่งรอแมลงวันมาติดใย สัตว์ตัวอื่นต่างพูดถึงมันว่า เจ้าแมงมุมมันดูน่ากลัว มันเงียบเกินไป ต้องมีอะไรแอบแฝงแน่ๆ อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า เดี๋ยวจะโดนจับกินเอา ทั้งๆที่ความจริงมูมูไม่เคยทำร้ายใครเลย มันแค่ชอบความเงียบ และไม่รู้จะพูดอะไรกับใคร จนวันหนึ่งฝนตกหนักลมพัดแรง จนไก่และแกะและหมูในโรงนาต่างพากันหนีอลหม่านแต่ทว่าลูกนกตัวหนึ่งกำลังหลงทางติดอยู่ใต้หลังคาไม้ที่ใกล้จะพังแล้ว เสียงของร้องลูกนกดังขึ้น ช่วยด้วย ช่วยด้วย สัตว์ทุกตัวต่างหวาดกลัวเกินกว่าจะไปช่วยเขา